เอาล่ะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมเหมือนเคยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าการที่ผมเล่นเกมผีเยอะเกินไปมันทำให้ผมแบบประสาทหลอนแบบจะเข้าห้องน้ำทีนี่กูยังหลอกจนว่ามีผีอยู่ในบ้าน คุณพระคุณเจ้า อัดเสียงดังๆเลยเป็นเกมที่ผมคิดว่าสะใจที่สุดแล้วตอนนี้มาเริ่มเลยไม่ต้องพูดมากเพราะว่าเป็นเกมทำลายโลกเว้ยโลกที่มันไม่น่าอยู่อ่ะจะเก็บไว้ทำไมฮะโลกที่เจ็ดปีไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะกูหาก่อนมึงอยู่ไหนวะฮะไอ้โลกเจ็ดปีของกูเนี่ย
ประเทศไทยต้องชนะครับ
เดี๋ยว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  อยู่ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นอยู่นะแบบแบบเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ แบบหนึ่ง เอ๊ะ ใช่นี่ไหมใช่นี่ป่ะเนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยใช่นี่ไหม เนี่ยเนี่ยใช่นี่ไหมใช่แหละไอโลกเจ็ดปีที่มีอะไรดีขึ้นเลยเนี่ย สิ่งที่มึงต้องเจอแล้วมึงโลกเจออย่างแรกอะเบาๆก่อนเลยนะ missile ตุ้มอย่าไปรอ เวน อัดเข้าไปอัดเข้าไปเข้าไปอัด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 เข้าไปโลกที่มันไม่น่าอยู่คือโลกที่มันมีคนนั้นอยู่เว้ยไอ้เจ็ดปีอ่ะเจ็ดปีที่ทุกข์ทรมานน่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผม
ถามจริงเหอะตอนเนี้ยผมก็เรียนอยู่ใช่ไหม เรียนออนไลน์เรียนทำอะไรฮะ อนาคตกูเก็บไว้ทำไมมึงตายซะเวร เฮ้อ บอกอะไรไว้ให้นะเว้ยโลกอย่างเนี้ย เก็บไว้อยู่กันเองเด้อแกพวกลอดช่องอ่ะ <laughs> ลอดช่อง นี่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  มันเอาเกมผีเลยว่ะ เพราะมันไม่มีอะไรออกมาหลอกกูได้ ตายทั้งตายนะเออจริงมีดาวให้เลือกเยอะแยะเลย ดวงจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวอาทิตย์มีหมด แล้วก็มีดาวเอเลี่ยนด้วยแต่ผมคิดว่าที่มันสะใจสุดไปน่าเป็นดาวเจ็ด โอ้ เองจะขัดจังหวะข้าทำไมวะเฮ้ยแป๊บนึง เมื่อกี้เกิดขัดข้องนิดหน่อยคือมีโฆษณาเข้ามาแทรกนะเอ๊ะ นี่ใช่ไหมเมื่อกี้สงสัยผิดตำแหน่งไปหน่อยเนี่ยใช่ไหม มัน <clears throat> คือประเทศที่แบบว่า ผิดเป็นผูกพูดความจริงไม่ได้พูดความจริงแล้วมึงจะโดนจับ
สปุตนิกวี
มึงทำร้ายประชาชนมึงเอาไอ้นี่ไปแดกซะ บุกสภาเลยลูกจัดไปเดี๋ยวไปรอ ก็ใครที่รู้สึกว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามนะครับผมพูดจากใจจริงด้วยมึงไม่ต้องกดติดตามกูแล้วมึงก็กดลบเพื่อนใน Facebook กดลบทุกอย่างของกูทิ้งไว้ให้หมดได้เลยเพราะว่ากูอยู่ฝั่งนี้ว่ะขอโทษทีแล้วกันนะเอาหนอนไปแดกซะ หมัดสักหมัดหนึ่งวะขอสักหมัดหนึ่งวะอะ หมัดหนึ่ง อ่ะไม่ต่อยอีกอะ ต้ม <laughs> คิดว่าคิดว่าเป็นหน้าไอ้ลุงเลย
คอยมินีเซีย
ไอ้ลุงนี่นะไอ้ลุงลุงเวน ของเล่นเยอะมากครับเกมนั้นดูเดี๋ยวไม่ได้เป็นนี่ เอเลี่ยนบุก ดู โลกมันจะเหลืออะไรอ่ะดูดิคนยังตายหมดเลยเหลือตั้งเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านคน แต่ว่ามันจะไม่เหลือแหละ อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มึงคิดว่ามึงรอดใช่ไหมมึงไม่รอดหรอกจริงๆอ่ะมึงต้องรับชะตากรรมเดียวกูไปดูนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห ดวงจันทร์ทั้งลูก โอ้ มึงยังจะรอดกันอีกเหรอ คนยังรอดอีกเหรอวะเอาไปอีกลูกดิ เอาหลุมดำเนี่ย มึงจะรอดกันอีกเปล่า โอ้โห คนตายหกพันล้านคน ไม่เหลือสักคน <laughs> ไม่ใช่ลุงมึงเหลืออยู่คนเดียวนะไอ้เวร ถ้าเกิดถามผมว่าถ้าเกิดผมมีโลกใบนี้อยู่ในมือผมจะทำอะไรกับมันนะครับ โลกใบนี้ที่มันแบบ เอ่อ จะพูดยังไงดีมันเยอะเกินไปคำด่า ด่าไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะเอาไปทำลายแม่งทิ้งเลยแล้วกันนะ ปลาหมึก จัดไป กินมันเลยลูก เอ๊ะทำไมเองกินกินช้าจังเลยอ่ะ โอ้โห มันกินไปนิดหน่อยเองไม่เป็นไร เอเลี่ยนบุกเพราะมันอยู่แล้วไหมเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ่ะ ปล่อยหลายลูกเลย มีอะไรเล่นอีกวะ นี่ดีกว่า พลังเลเซอร์เดี๋ยว โอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ย แค่นี้คนก็ไม่รอดแล้ว เออ แต่ตอนนี้เรียนอะไรรู้สึกว่าโอ้ย ขาดจังหวะกูจริงเลยโฆษณาเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าเกมดีก็ต้องมีโฆษณาที่เป็นธรรมดาเอาตอนนี้เป็นไงครับเรียนออนไลน์รู้สึกยังไงบ้างผมรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์ทำให้ผมหมดอนาคตมากเลยว่ะแบบไม่เหลืออะไรแล้วว่าโลกใบเนี้ย ดูดี โลกใบนี้อ่ะมันเหลืออะไรดูดี มีแค่ไอ้เจ็ดปีที่มันยัง มันก้างขวางคออยู่ไม่เป็นไรงั้นผมขอจัดหนักเลยแล้วกัน <laughs> มึงเอาอะไรยิงเฮ้ย ถามจริงเอาอะไรยิงแล้ว <laughs> หันครึ่งโลก <laughs> แบ่งเลยกัน ราษฎรกับสลิมไปกูแบ่งเลยมึงอยู่ฝั่งไหนราษฎรอยู่ข้างล่างแล้วกันสลิมมึงอยู่ข้างบนไป ไอ้พื้นที่เล็กๆของมึงอะอยู่ไป ไกลนายกของมึงอะ กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เป็นอะไรที่แบบว่าผมขอมอบสิ่งนี้ให้กับการเรียนออนไลน์เลยครับผม <sighs> ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือว่างานทั้งหมดผมขอมอบกับสิ่งนี้ให้ไปเลยครับผม มึงอย่าได้มาเจอกูอีกเลย มึงตายหมดซะ <laughs> ตูม เออก็สนุกดีนะเกมเนี้ยมันมีอะไรเล่นเยอะเหมือนกันนะดูดิแบบว่า เอเลี่ยนบุกโลกมังกรบุกมีเลเซอร์มีสัตว์ประหลาดมีนิวเคลียร์ยิงกันเองอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คลายเครียดดีนะ ดีกว่าไปเล่นเกมผีงี่เง่าแล้วซะละ มันไม่งี่เง่าหรอกกูกลัวแค่นั้นแหละ เออก็เจ็ดปีก็ทนกันต่อไปนะครับผม ใครที่ไปม็อบก็ พูดได้ปะเออพูดเถอะระมัดระวังตัวนะครับเพราะว่า หมารับใช้รัฐบาลมันเยอะปะ ใครไม่พอใจไม่ต้องกดซับไม่ต้องกดดูกดออกไปเลย ไม่ง้อไม่แคร์เพราะว่า กูทนมันหลายปีแล้วเจ็ดปีเวนโคตรหลายรอบแล้วเนี่ยเอาไปแดกลูกลงไป ไอ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมใครที่คิดว่า เจ็ดปีนี้มีคุณค่ากับคุณคุณก็เรื่องของคุณเถอะใครใครที่คิดว่าเจ็ดปีนี้มันส้นตีนมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมแล้วก็ไอ้โฆษณาแล้วมึงเอ้ยปวดหัวจริงเลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมจะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดให้กำลังใจนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจสำหรับผมครับไม่ว่าจะเป็นเม้นต์ด่าเม้นต์ให้ความรู้หรือว่าเม้นต์ไร้สาระผมก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็แค่มาระบายอารมณ์กับเจ็ดปีที่ผมสูญเสียไป อนาคตที่ผมหายไปความสนุกของวัยรุ่นที่ผมหายไปตอนนี้อายุก็เยอะแล้วหมดวัยรุ่นแล้ว ไม่ได้ไปเดินเล่นสยามแล้ว เสียใจขอร้องไห้ก่อนแล้วกันนะ <sighs> ไอ้เจ็ดปี ผมเองก็ทำอะไรไม่ได้วะทำได้แค่อย่างเดียวอะ เอาอุกกาบาตไปแดกไอ้สัตว์ ไว้เจอกันครับผม